ผลงานการแสดงภาพยนตร์ของลีนา จังจรรยา พ.ศ. 2552 แต๋วเตะตีนระเบิด รับบทครูลีน่า ภาพยนตร์ หอแต๋วแตกแหกกระเจิง ภาพยนตร์ พ.ศ. 2561 คืนรัง ภาพยนตร์